ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันหกร้อยสิบสาม เมื่อสตีฟกลับไปที่ห้องจัดเลี้ยง โฮเวิร์ดพ่อของเขายังไม่กลับมา เขานั่งลงได้ไม่นาน โฮเวิร์ดกลับมาพร้อมกับยาเม็ด บนใบหน้าปรากฏทั้งยินดีทั้งโศกเศร้า สตีฟจับตามองไปที่ใบหน้าพ่อตนเอง อยากรู้ว่าหลังจากพบกับเฮเลนาเป็นการส่วนตัว เขาดูอายุน้อยกว่าเดิมหรือไม่ หากใช่ จะเป็นการพิสูจน์ว่าเขาได้รับยาเม็ดของเย่เฉินจากเฮเลนา แต่ที่น่าแปลกคือพ่อตนเองดูไม่ต่างจากเมื่อสิบนาทีก่อน เขาอดไม่ได้ต้องคิดกับตัวเอง ครั้งนี้พ่อใส่ใจเรื่องในนอร์ดิกมาก หรือเขาไม่ได้มาเพราะยาเม็ดของเย่เฉิน เมื่อคิดเช่นนี้ ในใจอดไม่ได้ต้องรู้สึกยินดี รู้สึกว่าเย่เฉินไม่ได้มอบยาเม็ดให้พ่อ แต่ให้ตนเองพบเป็นการส่วนตัว ใช่ว่าคิดจะใช้ประโยชน์จากตนเองมากขึ้นในอนาคตใช่หรือไม่ เขาไม่รู้ว่าพ่อตนเองเก็บยาครึ่งเม็ดไว้อย่างดี แม้โฮเวิร์ดแทบรอไม่ไหวอยากจะรีบรับประทานยาเม็ดทันที แต่เมื่อคิดถึงจิตใจของลูกชาย จึงตัดสินใจนำยาเม็ดกลับสหรัฐอเมริกา รอให้สตีฟไปจีนก่อนค่อยหาโอกาสที่เหมาะสมใช้ยาเม็ดนี้ เวลานี้เฮเลนายังไม่กลับมาที่ห้องจัดเลี้ยง หลังจากโฮเวิร์ดนั่งลง เขากระซิบกับสตีฟว่า พรุ่งนี้เช้าพวกเรากลับกันเถอะ ยังมีหลายเรื่องที่บ้านรอให้ฉันกลับไปจัดการ คุณไม่ใช่คิดอยากรีบเดินทางไปประเทศจีนเร็วที่สุดไม่ใช่หรือ สตีฟพยักหน้า พูดว่าทุกอย่างเป็นไปตามการเตรียมการของพ่อ ขณะที่พูด สตีฟก็จำคำสั่งของเย่เฉินได้ พูดว่า จริงสิพ่อ หลังกลับนิวยอร์ก ฉันต้องไปฮูตัน ฉันต้องการซื้อบริษัทดาวเทียมสำรวจระยะไกล หวังว่าคุณจะอนุมัติ ในใจสตีฟรู้ชัดเจน แม้บริษัทดาวเทียมสำรวจระยะไกลที่เย่เฉินต้องการมีมูลค่าเพียง สามถึงสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่ผู้นำตระกูล เขายังตัดสินใจเองไม่ได้ ซื้อกิจการประเภทนี้ไม่อาจดำเนินการโดยไม่ได้รับอนุญาตเด็ดขาด มิฉะนั้นพ่อของเขาอาจคิดได้ว่าตนเองไม่ให้เกียรติพ่อที่เป็นผู้นำตระกูล นี่ต่างจากการไปลงทุนที่ประเทศจีน ครั้งนี้ตนเองได้รับสิทธิ์ให้จัดการกองทุน ห้าหมื่น ล้าน สามารถใช้เงิน ห้าหมื่น ล้านนี้ลงทุนในประเทศจีนตามใจชอบ แต่หากเขาใช้เงิน ห้าหมื่น ล้านนี้ยกย้ายไปลงทุนที่อื่น พ่อตนเองคงไม่พอใจแน่นอน ดังนั้นเขาต้องได้รับความยินยอมจากพ่อก่อนจึงสามารถเข้าซื้อบริษัทได้ด้วยความถูกต้องเที่ยงธรรม โฮเวิร์ดรู้สึกประหลาดใจ ถามสตีฟด้วยความสงสัย เหตุใดจู่ๆคุณคิดซื้อบริษัทดาวเทียมสำรวจระยะไกล บริษัทประเภทนี้ไม่ควรมีส่วนช่วยธุรกิจของเราได้มากนักใช่ไหม สตีฟกล่าวอย่างจริงจังว่า พ่อ ฉันคิดว่าดาวเทียมจะเป็นตลาดใหญ่ในอนาคตแน่นอน ตอนนี้เข้าสู่ตลาดช้าไปหน่อย เราพลาดบริษัทของมัดไปแล้ว ฉันอยากมีบริษัทเพื่อฝึกฝนทักษะและทำความคุ้นเคยกับเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอุตสาหกรรมต้นน้ำและปลายน้ำของดาวเทียม โฮเวิร์ดกล่าวอย่างใจเย็น ลงทุนในอุตสาหกรรมดาวเทียมตอนนี้ช้าเกินไป ไม่ว่าจะทำกำไรได้มากแค่ไหน เป็นไปไม่ได้จะทำเงินเช่นบริษัทพลังงานและการเงิน และยังไม่มั่นคงเหมือนอย่างหลัง สตีฟเห็นว่าโฮเวิร์ดไม่ปฏิเสธอย่างจริงจัง เขารีบพูดว่า พ่อ บริษัทที่ฉันคิดจะซื้อมีมูลค่าไม่เกินประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้รู้ว่าอุตสาหกรรมประเภทนี้ไม่สามารถเทียบกับพลังงานและการเงิน แต่ยังอยากลองดู หวังว่าพ่อจะอนุมัติ โฮเวิร์ดได้ยินว่าใช้เพียง ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง พูดว่า ในเมื่อคุณอยากทดลองทำ ฉันในฐานะพ่อควรสนับสนุนคุณมากกว่านี้ ฉันจะให้งบประมาณเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย คุณสามารถตัดสินใจได้เองในวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ โฮเวิร์ดไว้วางใจในตัวสตีฟมากขึ้น บางครั้งตนเองถึงกับรู้สึกว่าลูกชายรู้ผิดชอบชั่วดี อยากทำดีกับเขาจริงๆ ในเมื่อลูกชายอยากทำบางสิ่งที่เขาสนใจ การให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมถือเป็นการชดเชย สตีฟกำลังรอคำพูดนี้จากพ่อ เขายังรู้ดี จากสถานการณ์ปัจจุบัน ขอเพียงข้อเรียกร้องของเขาไม่รุนแรงเกินไป ไม่ให้พ่อของเขารู้สึกลำบากใจ ต้องให้ไฟเขียวแก่เขาแน่นอน เมื่อได้รับอนุมัติ สตีฟคิดวางแผนการหารือการซื้อกิจการบริษัทดาวเทียมสำรวจระยะไกลหลังจากกลับไป เจรจารายละเอียดการซื้อกิจการ จากนั้นให้คนของเขาดำเนินการติดตามผลให้เสร็จสิ้น ส่วนตัวเขาจะรีบเดินทางไปประเทศจีนรายงานตัวต่อเย่เฉินทันที บทที่ หกพันหกร้อยสิบสี่ สองพ่อลูกเดินทางออกจากพระราชวังนอร์ดิก หลังกลับโรงแรม สตีฟกลับไปที่ห้องของเขา ให้คนสนิทติดต่อบริษัทดาวเทียมระยะไกลที่เย่เฉินต้องการทันที ใช้ดาบไวตัดความยุ่งเหยิง ให้ความใส่ใจใกล้ชิด เจรจาให้รวดเร็ว ใช้โอกาสนี้แสดงให้เย่เฉินเห็นถึงความสามารถของตนเองในการจัดการเรื่องราว บริษัทดาวเทียมระยะไกลแห่งนี้ ผลประกอบการในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่ดีนัก รายได้หลักมาจากอนุญาตให้บริษัทต่างๆทั่วโลกใช้ข้อมูลแผนที่ดาวเทียม หรือสร้างชุดแผนที่นำทางจากดาวเทียมด้วยตัวเองขายซอฟต์แวร์ให้บริษัทที่ต้องการ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากภาพถ่ายดาวเทียมมีความแม่นยำสูงจึงต้องจดทะเบียนกับสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติมีข้อกำหนดและข้อจำกัดมากมาย การสร้างรายได้เป็นไปอย่างยากลำบาก เช่น บริษัทที่ต้องการจะซื้อข้อมูลดาวเทียม ซื้อได้เฉพาะภาพที่ถ่ายเมื่อหลายเดือนก่อน เพราะเกรงว่าการอัปเดตข้อมูลล่าสุดอาจจะทำให้ความลับของกองทัพหรือหน่วยงานอื่นรั่วไหล กำหนดให้เร็วที่สุดต้องไม่ต่ำกว่า หก เดือน จึงมีผลทำให้ไม่อาจขายข้อมูลปัจจุบันให้พันธมิตรได้ ส่งผลให้ภาพถ่ายดาวเทียมไม่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้จำนวนมาก เพราะภาพถ่ายเหล่านั้นไม่ใช่แบบเรียลไทม์ หากฐานข้อมูลได้รับการอัปเดตรวดเร็วพอ ประโยชน์จะเพิ่มขึ้นทวีคูณ แต่สำหรับรัฐบาลสหรัฐ สิ่งนี้อาจกลายเป็นภัยคุกคามต่อพวกเขา เมื่อประธานาธิบดีต้องเดินทางลับๆ หนึ่งวันต่อมาชาวเน็ตทั่วไปสามารถจับความเคลื่อนไหวผ่านการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของ Air Force One ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ สหรัฐยังมีปฏิบัติการทางทหารในหลายประเทศ เช่น กองทัพสหรัฐมีปฏิบัติการในซีเรีย รูปถ่ายดาวเทียมปรากฏให้เห็นชัดเจนวันรุ่งขึ้น สิ่งนี้กองทัพสหรัฐยอมรับไม่ได้เช่นกัน นอกจากกฎระเบียบเข้มงวดเรื่องเวลา สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติยังมีข้อกำหนดอื่นอีกมากมาย เช่น ภาพดาวเทียมในช่วงพิกัดที่กำหนดบางแห่งไม่อาจเผยแพร่ได้ และแม้แต่บางแห่งต้องแทนที่ด้วยรูปภาพที่สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติจัดทำขึ้นเพื่อหลอกลวงผู้คน อาจมีการสร้างไซโลระเบิดนิวเคลียร์ในสถานที่นี้ แต่จากแผนที่ดาวเทียมกลับเป็นพื้นที่ว่างเปล่า นอกจากนี้ ฐานข้อมูลต้องส่งตรงไปแผนกรักษาความปลอดภัย พร้อมตรวจสอบข้อมูลได้ตลอดเวลา เพื่อป้องกันโอกาสที่อาจเกิดความลับรั่วไหล ข้อจำกัดเหล่านี้เป็นเหมือนพันธนาการและคำสาปแช่ง ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานสำหรับบริษัทนี้ ครั้งหนึ่ง ผู้ก่อตั้งและผู้ถือหุ้นหวังจะขายบริษัท เริ่มต้นธุรกิจใหม่ที่ไร้ข้อจำกัด แต่ฝ่ายความมั่นคงของชาติกลับไม่ให้โอกาสพวกเขากำหนดว่าผู้ถือหุ้นที่มีอำนาจควบคุมบริษัทนี้ต้องเป็นบริษัทสัญชาติอเมริกัน และผู้ควบคุมแท้จริงของบริษัทต้องเป็นคนอเมริกันที่มีอายุมากกว่า สาม รุ่น สิ่งนี้จำกัดผู้ซื้อที่มีศักยภาพทั้งในและนอกสหรัฐอเมริกา ไม่เพียงข้อกำหนดการควบคุมผู้ถือหุ้นเท่านั้น แต่ก่อนบริษัทจะจดทะเบียน ผู้ถือหุ้นทุกคนต้องเป็นบริษัทจากประเทศสมาชิกนาโต้อีกด้วย นั่นหมายความว่าหากเย่เฉินคิดได้หุ้นบริษัทแม้แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผ่านช่องทางปกติ สิ่งนี้เป็นเรื่องในจินตนาการ แน่นอน ข้อจำกัดจำนวนมากทำให้ผู้ก่อตั้งบริษัทคิดขายบริษัทออกเป็นความฝันเช่นกัน ไม่มีคนสนใจบริษัทเช่นนี้ ท้ายที่สุด ไม่มีใครยินดีซื้อบริษัทที่เต็มไปด้วยข้อจำกัด ขณะที่ผู้ก่อตั้งบริษัทคิดว่าเขาคงไม่สามารถขายบริษัทนี้ได้ จู่ๆเขาก็ได้รับข่าวว่าตระกูลรอชัยผู้โด่งดังสนใจบริษัทเล็กๆของเขา พวกรอชัยต้องการซื้อบริษัทของพวกเขาอย่างจริงจัง